สวัสดีค่ะ หนูชื่อ Zee ค่ะ ตอนนี้วันที่ 5 กันยา หนูเกิดวันที่ 29 สิงหา อายุหนูตอนนี้จะครบ1อาทิตย์แล้วนะ เอ้ยจื้ยอะจื้ย ไม่อาบน้ำแล้วนะลูก แข็งแรงนะลูกนะ นี่เป็นรอบตื่นที่นานที่สุดของหนูในวันนี้เลยมั้งเนี่ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะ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 เอ๋